อยากทำบุญมากใช่ไหมอยากเอาดีๆเลยใช่ไหมแท้ๆดีๆเลยนะครับบุญที่ทำแล้วถึงบุญจริงๆครับนี่เห็นไหมฮะด้านหลังผม เป็นพระอุโบสถพระธาตุนะครับพระธาตุนี่มีคนจองแล้วนะฮะที่ทาสีแต่พระอุโบสถนะครับก็พูดง่ายว่าซ่อมแซมมันเสียหายหลังจากที่แผ่นดินไหวนะครับในปีห้าเจ็ดนะครับแผ่นดินไหวเนาะแล้วก็โครงสร้างมันทรุด ที่นี่คือวัดพระธาตุศรีหัวกวานบ้านแซวอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายครับ ใครที่ศรัทธาแล้วก็มีเรียกว่าพละกำลังถึงนะฮะแล้วก็เป็นเกี่ยวพ่อค้าประชาชนรวมลูกรวมหลานมาลองดูนะฮะเดี๋ยวตามอาจารย์มาครับตรงนี้ครับนี่ดูนะอาจารย์ให้ดูนะครับมาเลยนะครับ ใครที่อยากจะทำบุญจริงๆเอาถึงบุญจริงๆมาแล้วนะครับเงินเนี่ยท่านเป็นคนจ่ายนะครับท่านเป็นคนจ่ายกับช่างเองเลยนะครับไม่ต้องว่าเออให้พระจ่ายเก็บเงินไว้อะไรไม่ใช่นะครับนี่มาดูนะฮะนี่เห็นไหมครับเห็นไหมฮะนี่อันนี้คือวัดพระธาตุในด้านหน้านี่ด้านหน้าด้านหน้าจะติดถนนนะมาง่ายมากแล้วก็ด้านด้านหลังนี่ก็จะเป็นแผนกล้องไปด้านหลังจะเป็นแม่น้ำโขงนะฮะลงไปด้านหลังนะเห็นไหมครับเออด้านหลังนั้นจะเป็นแม่น้ำโขงนะฮะหน้าวัดเนี่ยจะติดถนนสี่เลนนะครับนะมาง่ายครับมาสะดวกเลยปลอดภัยนะฮะสำหรับคนที่ที่เป็นนักธุรกิจนะครับอยากจะทำบุญให้กับครอบครัวของท่านนะฮะมาดูนะฮะนี่ผมให้ดูนะพามาดูเลยนี่ครับสถานที่ตรงนี้นี่ พระอุโบสถนะครับทุกคนครับเห็นไหมครับ ชำรุดทรุดโทรมนะครับจากเจ้าวาดองค์เดิมทำไว้แล้วก็หนีหนีไปนะครับมีเงินหนีไปก็คือเนี่ยเอามาสร้างใครที่จะมานะฮะโดยการบูรณะใหม่หรือนะฮะต้องรื้อเพราะว่าโครงสร้างมาเสียแล้วหรือโดยการเอากระเบื้องออกใหม่หมดแล้วครับแล้วก็ใส่โครงสร้างใหม่ใช้ผมถามเจ้าวาดว่าใช้เงินทุนประมาณเท่าไหร่คำตอบคืออยู่ที่ประมาณเจ็ดล้าน เจ็ดล้านนะฮะ เงินเนี่ยเราไม่ได้เอาจากของท่านฮะท่านมาจ่ายค่าช่างเองจ่ายเองทั้งหมดเลยนะครับเนาะเนี่ยถือว่าเป็นบุญใหญ่นะใครอยากได้พระอุโบสถและทำในครอบครัวตระกูลของท่านมาที่นี่แหละครับวัดพระธาตุศรีหัวกวานบ้านแซวเชียงแสนเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ให้แต่ว่าถ้าไม่รู้ทักถามผมได้ครับยินดีให้คำปรึกษาหรืออะไรก็แล้วแต่บุญใหญ่กุศลแบบนี้นะครับผมเองก็ทำไม่ได้ถ้าหลายคนที่มีกำลังทรัพย์อยากจะทำให้กับตระกูลของท่านบริษัทของท่านตรงนี้ครับได้บุญแน่นอนนะครับเมื่อสมัยก่อนโบราณนะครับจะเป็นสถานที่ที่พักเรียกว่าท่าเรือท่าเรือสำหรับขนเสบียงเมื่อก่อนไม่มีรถนะฮะต้องใช้ช้างนะครับหรือก็นั่งทางเรือสะดวกที่สุดขนอาวุธการต่อสู้ทุกอย่างไปเนี่ยฮะตามลำน้ำโขงลงเหนือลงใต้หรือแม้แต่ค้าขายตรงนี้เขาเรียกว่าท่าเรือนะฮะท่าสำหรับขนขึ้นขนลงที่นี้มีการต่อสู้เกิดการมีบาดเจ็บล้มตายใช่ไหมครับกับฝั่งลาวฝั่งพม่าอะไรก็แล้วแต่ก็จะขนศพขึ้นด้านนี้ครับขนขนนะฮะขนคนขึ้นมาในเรามาพักตรงนี้ครับบางคนก็เสียชีวิตตรงนี้ก็มีมากมายเลยทีเดียวนะครับเพราะว่ามีทั้งอาวุธทั้งปืนทั้งธนูทั้งมีดทั้งหอกทั้งดาบสมัยโบราณนะครับก็จะมาพักไว้ตรงนี้นะครับช่างตีเหล็กก็จะตีตรงนี้แล้วก็นำส่งขึ้นเรือไปอะไรไปก็แล้วแต่ทีนี้ตรงนี้พอนานวันขึ้นมาหลายร้อยปีทีนี้ตรงนี้เมื่อก่อนนะเป็นพระธาตุที่เป็นเก่าแก่นะแล้วก็เป็นก้อนหินอยู่นะครับได้การบูรณะเกิดขึ้นมาใหม่นะครับเมื่อหลายปีที่ผ่านมานะครับพอบูรณะเสร็จมาปุ๊บเนี่ยก็รู้สึกว่ายังเฉยๆอยู่มีวันหนึ่งนะครับผมก็นั่งคุยกับพระอาจารย์บอกว่าเราทำไอ้นี่กันไหมโรงทานนะครับโรงทานหมายถึงว่าให้ทานนั้นครับคนที่ดวงวิญญาณที่เขาเขารับไม่ได้ฮะเขารับบุญไม่ได้รับได้จากอาหารการกินที่เราสวดเนี่ยเขารับไม่ได้เขาหิวโหยเขาอยากจะกินนะครับบางทีบางทีทำบุญไม่ถึงเขาหรือเขาทำไม่ได้รับไม่ได้ เราก็เลยทำโรงทานเรียกว่าการมอบกับเรียกว่าเป็นถวายให้กับพวกสัมภเวสีหรือพวกวิญญาณที่เร่ร่อนหรือพวกวิญญาณที่ ไม่มีทางที่จะทำอะไรได้นะครับเรามีวิธีเดียวอันนึงแต่ว่าทำบุญเราก็ได้บุญเลยนะครับก่อนอื่นเราต้องถวายพระก่อนครับอาหารข้าวหวานถวายพระเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเราก็จะทำพิธีพิธีก็คือจะมีตั้งแต่ผลไม้นะครับแล้วก็ขนมหวานนะครับของเรียกว่าจะเป็น ข้าวนะครับข้าวหม้อใหญ่ๆนะครับแล้วก็จะมีน้ำหม้อใหญ่ๆเพราะว่าพวกนี้จะหิวโหยเรื่องน้ำมากน้ำเนี่ยเขามีแต่เขากินไม่ได้นะครับหรือก็อาหารการกินเขากินไม่ได้เราเอาข้าวผัดหม้อใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับข้าวผัดเผือกข้าวผัดถั่วอะไรก็แล้วแต่หม้อใหญ่ๆเขาจะหิวโหยมากนะครับเนาะแล้วก็หลังจากนั้นก็ น้ำกับข้าวเนี่ยคือความสำคัญที่สุดครับมอบไปกับเขาเนาะหลังจากนั้นปุ๊บเราก็เอาบุญกุศลโดยการทำลงเขาเรียกว่าบริจาคฐานนะคือทำเขาเรียกว่าอะไรแจกทานนะเหมือนกับทิ้งกระจาดนะครับแล้วก็จะมีของเหมือนเราถวายพระนะฮะจะมีน้ำมีข้าวสารมีขนมมีอะไรก็แล้วแต่นะครับปลากระป๋องมั่งอะไรมั่งมอบให้กับชาวบ้านนะครับอย่างน้อยก็มีเก้าคนถึงเก้าสิบเก้าคนก็ได้นะครับให้ผู้ใหญ่บ้านกำนันอะไรก็แล้วแต่จัดคนมาว่าใครที่ไม่มีจริงๆเราก็ให้ทานอันนี้ไปคือพูดง่ายว่าถวายพระเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็เลี้ยงผีผีเนี่ยคนจีนเขาถือว่าคนไทยก็เหมือนกันเขาจะไม่ถือว่าเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายนะครับเขาถือว่าเป็นพี่น้องภาษาจีนเขาเรียกว่าไปห่อเฮียตีไปห่อเฮียตีก็มีเพื่อนเดียวกันเวลาตรุษจีนเนี่ยคนจีนจะไหว้นะครับเรียกว่าพระตรุษจีนเสร็จก็ต้องไหว้เลี้ยงผีนะครับฉะนั้นบางทีเขาหิวโหยเขาขอไม่ได้เขาก็เลยได้จากเราไปอย่างเงี้ยถือว่าดีโดยการผ่านพระสงฆ์นะครับต้องผ่านพระสงฆ์นะฮะผ่านพระสงฆ์นั้นเขาจะรับได้แต่พวกเรารับได้ก็ได้น้อยแต่พระสงฆ์อนุญาตเขาเนี่ยเขาจะเฮกันเลยแล้วมีความสุขแล้วได้บุญกุศลก็จะนั่งกราบกันเรียกว่าปลอกปลอกเลยนะครับหลังจากนั้นก็จิตเขาก็ดีขึ้นนะครับนะฮะนี่คือการที่จะเลี้ยงนะครับใครสนใจนะครับทักมาหาได้นะครับถ้าเป็นไปได้ถ้าใครมีใครมีกำลังจริงๆนะครับเป็นบริษัทใหญ่ๆหรืออะไรอยากจะทำปีหนึ่งมาเลี้ยงครั้งหนึ่งก็ได้ครับโดยการหนึ่งทำบุญได้บุญด้วยสองรายการบริจาคทานแล้วก็ทิ้งกระจาดเทกระจาดให้กับชาวบ้านด้วยอย่างนี้ครับแล้วว่าล้างปีหนึ่งทำหนึ่งครั้งมาหาพระอาจารย์ได้เลยนะครับที่วัดพระธาตุศรีหัวกวานบ้านแซวเชียงแสนแต่ปีนี้ปีผมกำลังพูดอยู่ในปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับหกสิบแปดคือเดือนกุมภาพันธ์นะฮะในวันที่เท่าไหร่ครับพระอาจารย์
วันที่สิบห้า
สิบห้ากุมภาพันธ์ใครที่สนใจทักมาได้นะครับนะมาจากกรุงเทพตรงนี้จะเป็นสถานที่ด้านหลังนะครับติดแม่น้ำโขงด้านหน้านะครับติดถนนสี่เลนนะครับด้านหลังนี่เป็นแม่น้ำโขงลองแพนไปดูนะครับท่านก็สามารถนั่งเครื่องมาได้เลยนะครับมาร่วมบุญกุศลตรงนี้ได้หรือชาวบ้านที่อยู่ในจังหวัดเชียงรายหรืออยู่ใกล้เคียงนะครับใครอยากจะทำบุญแบบนี้นะครับเพื่อบริจาคให้กับญาติของท่านหรือที่ล่วงลับไปก็สามารถมาได้ครับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สาธุเจริญพร